สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูมิ้นนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูมิ้นจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านและเขียนสะกดคำค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ครูมิ้นจะพาเด็กๆไปฝึกอ่าน คำศัพท์บทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มคำที่ 1 เลยค่ะ คำที่ 1 ฟิน ฟิน ฝออีนอฝิน ไม้เอกฟิน ฝออีนอฝิน ไม้เอกฟิน เด็กๆออกเสียงสะกดตามครูมิ้นเลยนะคะ คำที่ 2 จุก จออุกอจุก จออุกอจุก ทอ ทออทอ ทออทอ นั่ง นออะงอนังไม้เอกนั่ง นออะงอนังไม้เอกนั่ง หนู หอนออูหนู หอนออูหนู ชาวนา ชาวนา ชอ อาวอชาว นออานา ชาวนา ชาวเขา ชาวเขา ชออาวอชาว ขอเอาเขา ชาวเขา ชาวไร่ ชาวไร่ ชออาวอชาว รอไอไรไม้เอกไร่ ชาวไร่ แผนที่ ผอแอนอแผน ทออีทีไม้เอกที่ แผนที่ ผ้าไหม ผออาผาไม้โทผ้า หอมอไอไหม ผ้าไหม ทหาร ทหาร ทออะทะ หออารอหาร ทหาร ตำรวจ ตำรวจ ตออำตำ รออัวจอรวด ตำรวจ เจ็บป่วย เจ็บป่วย จอเอะบอเจ็บ ปออัวยอป่วยไม้เอกป่วย เจ็บป่วย งานฝีมือ งานฝีมือ รับประทาน รับประทาน กออะกะ อ่านว่ากะ นออิมอนิมไม้เอกนิ่ม อ่านว่านิ่ม ลออึกอลึก อ่านว่าลึก พอแองอแพง อ่านว่าแพง กะ นิ่ม ลึก แพง ยอม โถม เรื่อง ฟัง ยอม โถม เรื่อง ฟัง ตั้ง เลิก หลุม หมด ตั้ง เลิก หลุม หมด ราคา ละเอียด ลำบาก แนะนำ ราคา ละเอียด ลำบาก แนะนำ ชายแดน สุดเสียง เดือดร้อน ประเทศ ชายแดน สุดเสียง เดือดร้อน ประเทศ หมดแรง หน่วยงาน เสมอ ความทุกข์ หมดแรง หน่วยงาน เสมอ ความทุกข์ พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวง พระราชทาน พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวง พระราชทาน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงงาน ตามเสด็จ ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงงาน ตามเสด็จ ฝนเทียม ฝนหลวง โครงการหลวง ที่ทำกิน ฝนเทียม ฝนหลวง โครงการหลวง ที่ทำกิน ประชาชน ราชการ ราษฎร ประชาชน ราชการ ราษฎร พลังงาน สัตวแพทย์ พลังงาน และสัตวแพทย์ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์คำอ่านและคำศัพท์ในบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่สำหรับวันนี้ครูมิ้นก็มีคำทั้งหมด 20 คำในบทที่ 9 นะคะ รักพ่อรักแม่ มาให้เด็กๆคัดคำและฝึกอ่าน เด็กๆคัดคำทั้งหมด 20 คำนี้นะคะ ตามครูมิ้นเลย เขียนวันที่ขีดเส้นข้างหน้านะคะ แล้วเขียนวันที่ เขียนวันที่เสร็จเด็กๆขีดเส้นใต้ 1 เส้น และเด็กๆเขียนคำสั่ง คำสั่งวันนี้ครูมิ้นบอกว่าให้เด็กๆคัดคำและฝึกอ่าน เขียนคำสั่งเสร็จเด็กๆขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ แล้วเขียนลำดับเลยค่ะ1ถึง10 แล้วก็ 11ถึง20 ลงมาแล้วคัดลายมือให้สวยงามนะคะ ให้สวยงาม เป็นคัดลายมือ คัดเสร็จแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย ให้เด็กๆฝึกคัดแล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้เก่ง สำหรับวันนี้นะคะครูมิ้นก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ